โรงเรียนบ้านคูสองชั้น เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านคูสองชั้น ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสาม บ้านคูสองชั้น ตำบลหัวเมือง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร มีเนื้อที่ สี่สิบเก้า ไร่ สามงาน สามสิบห้า ตารางวา โรงเรียนบ้านคูสองชั้น ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก โดยอาศัยศาลาการเปรียญวัดบ้านคูสองชั้น ใช้ชื่อว่า โรงเรียนประชาบาล ตำบลหัวเมือง สภาพทั่วไปโรงเรียนบ้านคูสองชั้น มีอาคารเรียนและอาคารประกอบดังนี้ หนึ่ง อาคารเรียนสปช หนึ่งศูนย์สองทับสองหก สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สอง อาคารเรียนสปช หนึ่งศูนย์สี่ทับสองหก สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สาม อาคารอเนกประสงค์ โรงอาหาร โรงฝึกงาน สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สี่ อาคารห้องสมุด สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ห้า อาคารเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยมีนายชัยวุฒิ ศรีวิรัตน์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ด้านบุคลากร มีบุคลากรทั้งสิ้น หก คน แบ่งเป็นครูประจำการ สอง คน ครูอัตราจ้าง สอง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน โรงเรียนบ้านคูสองชั้น มีนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนทั้งสิ้น สามสิบหก คน สีประจำโรงเรียนคือ สีกรมท่า เหลือง คำขวัญของโรงเรียน ขยัน สามัคคี มีวินัย ใฝ่ศึกษา กีฬาเด่น เน้นประหยัด เคร่งครัดคุณธรรม ก้าวนำเทคโนโลยี ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี วิสัยทัศน์ เป็นสถานศึกษาที่พัฒนาผู้เรียนให้เกิดความเป็นเลิศทางวิชาการ ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีบุคลิกภาพงามอย่างไทย จัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้เทคโนโลยี พัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนมีส่วนร่วมพัฒนา บริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล พัฒนาครู คู่คุณธรรม อัตลักษณ์ สะอาด เรียบร้อย โรงเรียนบ้านคูสองชั้น ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน ภายใต้หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หลักสูตรแกนกลางการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านคูสองชั้น โดยการพัฒนานักเรียนให้มีความรู้ ความสามารถ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้านการบริหารงาน โรงเรียนบ้านคูสองชั้น แบ่งการบริหารงานออกเป็น สี่ ฝ่าย คือ ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานบุคคล และฝ่ายบริหารงานทั่วไป โดยได้รับความร่วมมือจากชุมชน และหน่วยงานภาครัฐและเอกชน โรงเรียนบ้านคูสองชั้น ได้ดำเนินงานเพื่อเชื่อมสัมพันธ์อันดีงาม ตามหลักบวร บ้าน วัด โรงเรียน เพื่อความร่วมมืออันจะประสานประโยชน์ ร่วมด้วยช่วยกัน และได้นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม และประเพณีต่างๆในชุมชน นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนบ้านคูสองชั้น ประสบความสำเร็จในการดำเนินงาน สอดคล้องกับนโยบายของสำนักคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการจัดการศึกษาให้กับนักเรียนมีคุณภาพและมาตรฐาน จัดองค์ความรู้ตรงตามศักยภาพผู้เรียน มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และภายใต้ของโครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ น่าอยู่ น่าเรียน น่าทำงาน ต้องมีความเข้มแข็งทางวิชาการ เป็นสถานศึกษาคุณธรรม มีคุณธรรม มีความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา และเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ สามารถให้บริการการศึกษาแก่นักเรียนและชุมชน โรงเรียนบ้านคูสองชั้น มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริง ที่จะสืบสานและพัฒนาโรงเรียน ตามคำขวัญที่ว่า ขยัน สามัคคี มีวินัย ใฝ่ศึกษา กีฬาเด่น เน้นประหยัด เคร่งครัดคุณธรรม ก้าวนำเทคโนโลยี ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน และพัฒนาตนเองด้านการศึกษาให้เป็นตัวอย่างที่ดีกับนักเรียนอย่างยั่งยืนสืบไป